ระหว่างรอศิลปินมาก็ถ่ายรูปกันก่อนแล้ว
พี่คะหนูรบกวนเอาไปใส่อาหารให้เต็ม นู่นฝั่งรูตรงนู้นนะคะ
อันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
วางพอ
เอาถือ
วางพอไหมอ่ะ ไม่งั้นเปิดแต่กล่อง เปิดแต่กล่อง
จะวาง
ได้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
พี่เก็บ
ดิบกันแล้วมันไอ้นี่ พี่โน้ตจับ ไหม
งั้นกล่องมันก็ไม่ต้องก็ได้มั้งคะเพราะว่ามันมีอีกเยอะอ่ะ
นั้นในกล่องก็พอแล้วมั้ง
งั้นในกล่องก็พอก็ได้
เป่าก่อนแล้วก็ถ้าเกิดศิลปินก็ค่อย
งั้นเอาอันนี้มาวางให้หมดก่อนไหม
พอแล้วก็
พอแล้ว
พอแล้วนะคะ หรือจะตรงนี้ให้เต็ม
ตรงนี้เอาให้เต็มไหม
เอาตรงนี้ให้เต็มก่อน
ไม่ต้องก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้ามันเต็มแล้วเดี๋ยวมันจะเก็บเดี๋ยวเด็กเดินโดนแล้วมันจะ
โอเค
พอละ
โอ้ตัดเชือกเหรอ
ครับเดี๋ยวจะให้เขายืนแล้วก็ เป็น backdrop เนาะทุกคนก็ถ่าย
โอเคค่ะ
ระหว่างเรารอศิลปินมานะถ่ายเขาไปก่อน
เมื่อกี้กระดาษทิชชู่แผ่น
เฮ้ยขอโทษค่ะอย่าเผาค่ะ อุ้ยพิมพ์บังอ่ะเดี๋ยวพิมพ์หลบให้ทุกคนพิมพ์ขอโทษ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาเลยตัวเล็กๆเข้าเลยลูก อุ้ยน่ารักขอถ่ายเค้กหน่อยนะ
โอ้พ่อคุณ
โป๊กเหรอ
ตีลังกาอยู่
จะให้ทำเป็นนักบิน
แล้วมีช้อนเปล่า
ช้อนเหรอตัดอะไรเนี่ย ช้อนอ๋อไม่ใช้มีดเหรอ
โนตั้งท่าหน่อย ให้โนทำหัวใจหน่อยไหม ให้โนทำ
โอ้ยแต่โป๊กสวย
ไปหาแม่แล้วโฟ
<laughs>
มันไปไหนได้แล้วอ่ะ
อันไหนครับ ไฟแช็กมีปะ
นี่ค่ะ
มีไฟแช็กไหมอ่ะ
มีค่ะ มี
อ๋อโอเค
เอาแกะให้ ตอนนี้เหมือน กำลังจะคว่ำหน้าเหมือน
เริ่มไม่ใช่
stop ไปก่อน
stop
ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เวลาจะถ่ายก็กดตรงนี้ใหม่
ได้เทคนิค โอ้ไม่ไฟสวยว่ะ ไป เฮ้ยแม่มึง เดี๋ยวดิ ไม่หลุดออกมาว่ะ Happy
ขอให้ทุกคนมีความสุขบ่อยๆนะคะ
ขอให้โนมีความสุขนะ
โอเค เอาเค้กเลยไหม
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาขายที่หลังโรงแรมอะไร เดี๋ยวรอให้เขาพร้อมแล้วค่อยมา ไม่ต้องรอเรื่อยเวลา
เป็นเพื่อนต่อ
ใครจะเอาเค้กมั่ง
ต่อแถวเหรอ
แล้วทำไงดี
ใครจะเอาเพชร ต่อคิว
<laughs> แล้วเดี๋ยวกลัวแบบว่าถือกล้องกันอยู่ไงแล้วเดี๋ยวมัน
ใช่ เดี๋ยวมันจะเละเอาไว้ก่อน ไม่เอา
ใครจะเอาเค้กก็วางกล้องก่อนแล้วก็เข้ามา
เออต่อแถวจ้าต่อแถว
ต่อแถวเข้าเลย ต่อแถวเข้าเลย
ไฟสลับ
ไฟอันไหน
เขาทำไปใช่ไหม อ๋อก็นึกว่าทำเอฟเฟกต์ เราก็นึกว่าทำเอฟเฟกต์
เขายังอย่างมายอมลงมารอบสอง เพราะว่า มัน
ถ่ายเขาออสออสถอยมา
เขาลงเขายังลงมากันไม่หมด จะซึ้งไหมอ่ะ
ยังไม่ซื้อ
เล่นไป
เราจะไม่ใกล้ชิดศิลปินเกินไปใช่ไหม
ไม่ถ้าเขาเราก็
ลูก
สายไฟคะ สีดำอ้าวใช่ใช่
เมย์อาจจะยืนไม่ได้แล้วมันจะลงเขาเมย์ชิดป้ายนี่ไหมล่ะ
เค้กก็ได้ จะให้ศิลป
ใช่มันติดเค้ก
ข้างนอกอีกตั้งเยอะ คนข้างนอกอีกตั้งเยอะด้วย
ใครเอาเค้กก่อนได้เลยนะ
โอ้ยนั่นเค้กผม นี่ฝน
เขาน่าจะไม่กินกันไหมอ่ะกินแล้วมันแบบถึงไม่ได้
ใคร
ฮะ จะได้
ใครจะกิน ใครจะกิน
เอาเค้กไหมคะ
ใครเอา
เอาเค้กไหมคะ
อาโน
อ่าอุ้ยขอโทษค่ะ
เอาเข้าเลยค่ะเข้าเลยเอาไม่เอากับมือเขาเหรอ
หนูถือไม่ได้หรอกหนูถ่ายคลิปอยู่
ได้ช้อนหรือยังคะ ช้อนให้เอาช้อนใช่ไหม
พี่รับขอรับ
โอเคโอเค
มาถือให้ ถือให้
ได้แล้วลองเดิน
ขออนุญาตทุกคนแยกเอาเสียบเลย
ขออนุญาตช่วยขนหน่อยค่ะ
ไปเลยค่ะ
น้อยช่วยขนไป
น้อยอยากกินอ่ะ เข้าไปเข้าไปขอบคุณค่ะ
กินซะให้อิ่ม
ไม่อิ่มอ่ะอันเดียวอ่ะ
คืนนี้ยังอีกยาวไกล
8 โมงอยู่กัน8 โมงเลยเราขอบคุณค่ะ
8 โมงยัง
ขอรับรองชาติเสร็จแล้วค่อยกลับ
กินได้ลง
อร่อยอยู่นะเราชิมแล้ว น้ำตาล
เดินเข้าไปเลยลูก เดิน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 เข้าไปเอาเดินเข้าไปเอา
ไม่ค่ะโนนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วค่ะหนูถ่ายให้แล้ว
แม่ไม่กินเหรอบอกว่าของนี้ เดี๋ยวไม่มี ของมิ้นกับ คนละ5 กล้องสั่นเป็นเจ้าเข้าไปแป๊บนึงนะถือสองกล้อง แป๊บนึงนะคะถือสองมือถือ มีไม่ ไม่เป็นไรเป็นแต่คนอื่นอโนฝั่งนี้เอาถ่ายเฉยๆ
ไปยืนข้างโน
เพราะว่า
ตัวเองไปยืนข้างโน
โนนี่เจ้าของเค้ก
หมดเนี่ยทั้งหมดนี่เลย
เค้กก้อนเค้กก้อน
อันนี้กินได้ไหม
ได้
เรากินได้ไหมล่ะอันนั้นอ่ะ ฮะโนเรากินก้อนนั้นได้ไหม
เราต้องตัด ดึงออน เราดึงให้เจ้าภาพอัน
หน่อยอะไร
ตอนนี้ค่ะมาใครไม่เจอใครเลย
โนต้องหยิบเค้กอันนึงให้พี่ฝน
โนต้องหยิบคืนเหรอ
แม่จ๋า ขอขยับพอเราขอขยับโต๊ะข้างในทุกคนจะได้เข้ามานะ หนึ่ง
เอายกเองเลย
หนึ่งสองสาม
เออ
ใช่สิเพราะมันเป็นเค้ก
โอเค
ไม่ใช่
แค่หยิบถุงแบบนี้ที่เป็น ดอกสีดำขาวที่ไหน
ตะกี้คุณรักถ่ายให้โน
อันไหนก็จะรู้วุ่นวายนะคะ พยายาม
ไปไม่ได้จ้า ไปไม่ได้จ้าเป็นไง
ขอออกเลยค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
มาไม่ช่วยถือให้
ตาม
ทำไมทำอย่างนี้ อยากให้เราถ่ายรูป อันนี้เป็น ใครยังไม่ได้เค้กเอาเลยจ้าได้แล้ว
ขอบคุณค่ะแป๊บนึง
อร่อยไหมโป๊ะ อร่อยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครก็ได้เอา power bank ยัดใส่กระเป๋าให้หน่อยดิ มันได้ไหมอ่ะมันจะอ้ายมือเละเอายัดใส่กระเป๋าให้หน่อย
นี่ไงเราไป
ขอบคุณค่ะ
ไปครับ
ขอบคุณครับแต่มือเปื้อนไปแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน
ตรงนี้ใช่ไหม แล้วจะกินยังไงก่อน
กินไม่มีมือกิน
คือแบตอะมัน 10%นะ คือถ้าแบบมันไม่ชาร์จไม่ขึ้นนะแต่ไหนเลี้ยงไว้ก่อน มีคนยื่นมือมาขอเค้ก
ไปเลยค่ะไปเลย งั้นรับจากมือแอดมินไปก่อนนะคะ
ก็จะนั่งอยู่ด้วย
ใครยังไม่ได้เค้ก
นี่ไม่มีช้อน
ต้องนั่งแล้วล่ะส่งต่อไปเลยจ้ะจะได้ทุกคนเนาะส่งต่อไปเลยนะคะ รบกวนช่วยส่งต่อเลย
อันนี้ก่อน
เค้กจะหกใส่หัวแล้ว
เอาเต็มที่ไปเลยเนาะ
จะหกใส่หัวแล้วเนี่ย
ลงหัวไปเลย
รถมันใส่ทางโน้นมีน้ำ
ตูด จะล้มจะล้ม
เดี๋ยวนะใจเย็นๆมันเป็นโครงไม้อะ
มากเลยเหงื่อเต็มเลยอะสภาพคือแบบ
โนครับข้างหลังมีคนเอาครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ลุกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ทำไงดีเหลือง
เหลืองเหลือง
ยื่นมือยื่นมือมายื่นมือยื่นมือ
ฮัลโหลฮัลโหลข้างหลังลูก ไหนยิ้มได้ยังลูก
มีใครอยากกินไหมอ่ะ
ยื่นมือค่ะ
ทุกคนหยิบส่งได้เลยนะจ๊ะ แมวเพลงไหมคะ
มีใครเอาอีกไหมคะ
เห็นที่โชว์อ่ะ
รอก่อนเดี๋ยวก็รู้
ที่อันเนี้ย
อยากรู้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
รอก่อนยังไม่ถึงเวลาจ้ะ
เราอยากรู้เลยโชว์กันทำไม
ไม่โชว์ เฉยๆไม่อยากให้รู้ เขาถือกันเฉยๆโนแค่มือมันเต็ม ถือให้โนถามเฉย
อะไร แล้วก็มี ตอนที่กินตำไปแล้ว
ถามโนว่าโนจะกินน้ำเปล่า
มีอะไรนะ
มันวางไม่ได้
มีโอนเพิ่ม แต่ว่าโนทำแค่250,000ก็คือเอา
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
โอ้ ได้ เราไม่ได้ทำ เพราะว่าคนทำมือแตก ทำไปสองนี่อันนี้คือของบ้านเรา ตอนเอาไปขายเขาจะได้ทำง่าย พวงใหญ่เอาไปแล้วนะแบงค์500อ่ะปะ พวงแรกเลยที่ได้เลยอ่ะนั่นแหละบ้านล็อกยิ้มนะอันนี้ก็คือที่เหลืออีก250,000ครับ
โอ้
ของบ้านของเรา
งั้นเดี๋ยวเรา
น้อง
อันนั้นปิดไฟได้ไหมคะ
เรื่องลำโพงหน่อยครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
พี่วันดีคะ
ขอโทษนะขอโทษนะขยับอีกหน่อย โอเคโอเคโอเค
ลาพี่เต๋า พี่วันดีค่ะ แฟดได้ค่ะ
แต่ได้ครับ จากใครครับ
พี่วันดี
ได้ชามตรงนั้น
ได้ชามเหรอ ไปเลยครอบครัวมา
เราไปบอกเขาหรือยัง
ไม่มีใครโยกเขาบอกเสียงยังไงลำโพงไหนอะ อ่ะได้นี่มาได้อ่ะได้ครับ
เริ่มจะหนาวแล้วครับ
เริ่มจะหนาว
ใครมีผ้าพันคอ
ระวังลูกไม่ได้นะ
ใช่ไหมมีหน่อย เปิดสวิงไป
เขาจะลดเขาจะลด
ไม่มันต้อง กดคู่ขึ้น
กล้องเลย
มันเด่นไหม นั่งเรียกตัวเขา ลำโพงอยู่ไหนอะ แต่มีลำโพงนิดนึง
ก็ลำโพงอยู่ไหนอะ
ลำโพงไม่ได้ยินอะ
ลำโพงมันอยู่ไกลหรือเปล่า
ลำโพงอยู่ไหนคะอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
เปิดเลยยัง
มาก มาเจอกันที่อื่น
อ่านเอาก็ได้ ทำไงอ่ะ ใช่มันต้องหันไปข้างบน ไม่สว่าง
จริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ ทำที่เป็นว่า ถ้าฉันยังไม่เจอแต่ฉันยังโชคดีที่ได้เจอได้ทางกัน
ระวังดีด้วย
เกิดมาให้รัก ให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ โลกจะเป็นยังไง ฉันตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ
มันเห็นเหรอวะพี่
เปิดไฟไหมคะ
ไม่มันเห็นหมดเหรอ
ใครไป
อุ้ย เห็นแล้ว
น้องเข้าไหม ส้มจากโมเดี๋ยวมี ใครได้ป้ายไปบ้างคะ อะไร ตรงกลางเลยจ้ะศิลปินสาว เดี๋ยวหันหน้ามา เฮ้ยแกอย่าร้องเราเงียบแล้ว เดี๋ยวร้องกันหมดนะ อ่ะเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ครับเดี๋ยวหันหลังมาทาง
อันนี้เย็นนะ
ต้อง นั่งเลย นั่งเลย วันนี้สามสามต้องมานะ ได้ ให้ ศิลปินหันหน้าไปหา FC เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ ลูกค่ะไปยืนกับ ลุงเต๋าลูกไปยืนกับลุงเต๋า ใช่ใช่
แล้วผมสูงไปด้วย
กูก็สูง นั่ง โดนลมไหมโดนลมไหมไม่ร้อนเนาะ
กล้องไหนครับ
ทุกกล้องเลย
ขอกล้องหนึ่งครับ ยิ้มไปก่อนเพื่อน
ยิ้มขวาแล้วก็หันไปซ้าย
หันมาทางนี้ด้วย
หันหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
หัน360 องศาเลย หมุนเลยหมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
ไม่มองตรงกันสักกล้อง
เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งสองสาม
แบงค์มาแล้วพี่แบงค์มาแล้ว
เออพี่แบงค์มาแล้ว
แบงค์กลาง แกนั่งเหมือนเดิม
เดี๋ยวรบกวนศิลปินและทุกคนร้องเพลง Happy Birthday อีกรอบหนึ่งนะคะ
ตอนนี้แบบขอเยอะๆลูก
สองสาม
หูดับไปแล้ว หูเย็นดับไปแล้ว ค่ะได้ได้ได้ กล้องนี้กล้องนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เห็นครบไหม
เห็นเห็นครับเห็นครับ
เดี๋ยวเราไป
1 2 3
เดี๋ยวไปขอที่ในกลุ่มดีกว่าเนาะ
1 2 3 1 2 3โอเค
ขอถ่ายด้วยดิ
ใครคิดอ่ะ
เห็นผมก็ขึ้นหน้าคิดเอาแล้วกัน คนนี้ใคร
ตัวเล็ก ร้องแล้วเนาะไม่ร้องแล้วสวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ว้ายผู้ชมน่ารัก
ทุกคนเดี๋ยวเราขอ ยกอันนี้ออกก่อนแล้วก็ยืนก่อน
หมดแล้วเข่าหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
ยกออก
เปียกเปื้อนหมดแล้ว เหงื่อแตกเลย